ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกับโซดาอีกแล้ว วันนี้โซดากำลังจะมากินของอร่อยก็เลยจะมาให้ดูกันทายซิว่าเป็นอะไร เดี๋ยวจะให้ดูว่า วันนี้กินอะไร นี่ นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้คือซาลาเปาค่ะ เป็นของฮ่องกง คือเขาเรียกจริงๆเขาไม่ได้เรียกซาลาเปาเขาเรียกบันค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนซาลาเปา ตอนนี้โซดากำลังอบอยู่ เห็นไหม คือจริงๆอ่ะ คือลองใช้ไมโครเวฟไปแล้ว แต่ว่าพอเราอบแล้วมันนิ่มก็เลยลองมาใช้เตาอบแบบนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างบนแป๊บนึงนะ ฮัลโหล มาแล้ว ขึ้นมาข้างบนแล้ว จัดการอบมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม นี่ ก็อย่างที่บอกนะคะ นี่อันนี้คือยังไม่ได้อบใช่ไหม เป็นอย่างนี้ คืออันเนี้ยมันคือมันเหมือนซาลาเปาค่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นบัน เพราะว่ามันจะข้างบนถ้าเป็นซาลาเปามันจะเป็นสีขาวๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ คือข้างบนมันจะเป็นแบบ คือแบบ กรอบๆแล้วออกหวานรู้ไหมว่าโซดาเคยไปที่ฮ่องกงใช่ไหม แล้วไปกินมาแบบ ขอบอกว่ามันอร่อยที่สุดในโลกประเทศไทยแบบ คือกินแล้วรับไม่ได้ แต่ว่าของที่โซดากินอะร้านเหลยการ์เด้น หรือว่าเรียกว่าลีการ์เด้นประมาณเนี้ยค่ะ ร้านนั้นนะ แต่มันจะเป็นแบบนี้ แต่ข้างในเป็นไส้ครีม แต่อันเนี้ยเป็นไส้หมูแดง พี่สาวโซดาไปฮ่องกงแล้วซื้อมาให้ คือซื้อร้านเหลยการ์เด้นไม่ได้ มันไม่มีเสียใจมาก อันนี้เป็นไส้หมูแดงร้านเด็ด ร้านเด็ดของฮ่องกงเลย ถ้าเกิดใครรู้จักก็จะต้องรู้เลยว่าจะต้องไปกินร้านนี้ ชื่อร้าน ติ่มโฮวันใช่ไหม รู้จักไหม นี่เดี๋ยวโซดาจะลองมากินให้ดูว่าเป็นยังไง แต่โซดากินไปแล้วมันคืออารมณ์มันจะต้องไม่เหมือนแน่นอน เพราะว่าคืออันนั้นน่ะมันจะ ข้างบนมันจะกรอบๆหวานๆ แต่เนี้ยพอเราไปเวฟมันก็นิ่ม เดี๋ยวแต่จะลองมาชิมให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะบีบไส้ให้ดู จะเป็นไส้หมูแดง นี่แบบนี้ อืม ขนาดนะผ่านมาหลายวันแล้ว คือไม่ได้กินสดๆอะค่ะ เอากลับมาบ้าน พี่สาวโซดาซื้อมาให้ ยังอร่อยเลยอะ อืม อืม ถ้ากินที่นั่นนะ อร่อยมาก แนะนำเลยถ้าเกิดใครไปฮ่องกงต้องไปกินเลยนะคะ ร้านติ่มโฮวันเนี่ย อันเนี้ยซาลาเปาไส้หมูแดงพี่พี่สาวซาบอกอร่อยมาก แล้วก็ร้านเหลยการ์เด้นที่โซดาไปกินซาลาเปาไส้ครีมแบบ อร่อยมาก พูดไม่ถูก หืม คือแบบ ขนาดแบบว่ามันไม่อารมณ์แบบความอร่อยต้องลดลงแน่นอน เพราะแป้งมันไม่เหมือน ปกติกินที่นั่นแป้งจะกรอบแล้วหวาน แต่อันนี้แบบ ก็ยังมีความอร่อยอยู่อะค่ะ ถ้าไปใครใครไปฮ่องกงนะ อย่าลืม ทีเด็ดจริงๆขอบอกขนาดนี้แบบ ก็ยังมีความอร่อย อืมเข้ากัน ต่อมา อีกหนึ่งอย่าง ดีใจมาก บอกให้พี่สาวซื้อมาให้ แล้วก็ได้นี่ มากรองลาดูเล่นะคะดีใจมากๆเลยอ่ะ รอบนี้ซื้อเยอะเลย รอบที่แล้วสั่งน้องแพลวสั่งจากน้องแพลวแปดชิ้นแต่รอบนี้ให้พี่สาวซื้อสนะไอ้พี่ให้พี่สาวซื้อมา นี่ ประมาณสิบห้าชิ้นสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบห้าชิ้นจำไม่ได้เลยว่ารสอะไรมั่งนี่เดี๋ยวจะลองมาชิมเลยนะ เอานี้ดีกว่าคิดว่าน่าจะเป็นไม่มะพร้าวก็วานิลา อือหือ น่าจะเป็น มะพร้าวหรือวานิลานี่แหละอร่อยจังเลยอ่ะ อือหือ แล้วก็อะไรอ่ะ นี่ละกันอันนี้เป็นของดังของเขาเลยนะสีเนี้ยแต่เราจำไม่ได้ว่ารสอะไร อือหือ เลิศเลอ perfect ดีใจมาก มีความสุขมากเลย ได้มากระลอง แล้วก็ได้กินซาลาเปา อร่อยมากเลย เอาอะไรอีกไหม เอาอะไรอีกไหมอีกหนึ่งชิ้นละกัน เป็น น่าจะเป็นอะไรดีอะ เอาเป็น สีฟ้าละกันไม่รู้เป็นอะไรอะ เป็นมิ้นท์ค่ะ เป็นแนวๆว่ามิ้นท์ อร่อยทุกรส มากระลองเราเล่นนะแบบเป็นอะไรที่เลิศมาก ใครอยากทานนะคะ ไปฮ่องกงไปซื้อเองก็ได้ สิงคโปร์ก็มี แล้วก็ หรือไม่ก็พีสักพีมาทานได้ค่ะมีคนพีหลายคนถ้าไม่รู้จะพีคนไหนก็ไปพีน้องแพรวก็ได้ค่ะที่โซดาเคยพีรอบที่แล้ว เราไม่ขายนะคะหลายๆคนชอบหาว่าโซดาขายเราไม่ได้ขายค่ะ เราซื้อมาทาน ก็เลยอยากมาแนะนำของอร่อยนี่และอย่าลืมนะ ใครไปฮ่องกงก็อย่าลืม ซื้อมาทานนะจ๊ะไม่ไม่ต้องซื้อมาทานก็ได้ต้องไปกินที่นั่นนะอร่อยมากเลยร้าน ร้านที่โซดาไปกิน เลยการ์เด้นเป็นแบบนี้แต่เป็นไส้ครีมนะส่วนอันนี้เป็นไส้หมูแดงร้านติมโฮวันเลิศเหมือนกันเป็นร้านดังของที่นั่นเลยโอเควันนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะไปกินต่อกำลัง enjoy มากเลยมีความสุขก็เลยมาทักทายนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย